สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะ มาชมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ บ้านโนนสีทองนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นไผ่นะคะที่ คุณตรวจนะคะ ปลูกไว้วันนี้เราจะมา คุยกับ คุณตรวจนะคะ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สวนที่นี่ก็ปลูกไว้ หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่นะคะ ต้นไม้ ต้นเสาวรสนะคะ แล้วก็จะมีการเลี้ยงพวกวัวไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีบ่อปลานะคะที่ทำไว้หลังบ้านนะคะ ตรงทุ่งนานะคะ มีผลของเสาวรสด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้ผลเสาวรสก็กำลังสวยมากนะคะ เราก็จะมาพบกับเจ้าของ สวนนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คุณต่วนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่คุณต่วนทำเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านโนนสีทองนานหรือยังคะ
นานแล้วจ้ะ
ประมาณกี่ปีคะ
ประมาณ15 ปีแล้วมั้ง
15 ปีตั้งแต่ปีไหนคะ
ปี 45นี่แหละ
ปี45เหรอคะ ตอนนี้ ปลูกอะไรไว้บ้างคะ เห็นมีต้นมะพร้าวด้วยนะ
ปลูก มะพร้าวก็มีไผ่ก็มี
ค่ะ ค่ะ
ผักหวาน
ผักหวานมีมะม่วงอันนี้ปลูกเลี้ยงอะไรไหมคะตรงเนี้ย
มีมะม่วง เลี้ยงวัวสองตัวสอง
กี่ตัวคะ อ๋อ2 ตัวได้ขายบ้างไหม
ขายอยู่
ค่ะ
เลี้ยงพอได้ อะไรมันได้ปุ๋ยใส่
อ๋อ ได้ปุ๋ยใส่พวกต้นไม้
จ้ะ พวกต้นไม้จ้ะ
แล้วก็จะมีพวกไผ่ ใช่ไหมที่ขยายพันธุ์ไว้เนาะ
ไผ่อยู่จ้ะ จ้ะ
มีมะม่วง
มีมะม่วง
อันนี้เป็นชำอะไรไหมคะตรงเนี้ย
อันนี้ทำผักหวาน
สวัสดีครับ ผักหวานอันนี้ไปขายไหมคะ
แล้วก็พริก
หรือว่าปลูกไว้ที่สวนเองคะ
ปลูก ทำไว้ปลูกสวนค่ะ
ค่ะอ๋อ
มันมีพริกด้วย
ค่ะ แล้วผักหวานวิธี
ค่ะ
เอาพริกใส่ด้วย
การชำเนี่ยค่ะ ชำยังไงคะ ขอดูหน่อย วิธีการชำผักหวานอะ
ทำก็ มีเมล็ด
ค่ะ
แล้วก็เอาใส่ถุง
แบบนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วจะมีต้นอะไรขึ้นไปคะ
ต้นนี้จะเลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงผักหวานจ้ะ
พี่เลี้ยงผักหวานนะคะผักหวานนี้เก็บเมล็ดมายังไงคะ
สั่งซื้อมา
อ๋อ ทางเน็ตเหรอคะอ๋อ
ทางเน็ตจ้ะ
ค่ะ แพงไหมอ่ะ
ร้อยละ300เงิน
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วข้างหน้านี้เห็นมีชำอะไรไว้เยอะแยะเลยค่ะ
หลายอย่าง
ค่ะ
มีต้นอุ้ม
มี ไหนอ้อมแบบไหนคะ
แบบนี้
อ้อมไว้ทำอะไรคะต้นอ้อม
เวลา ทำนวดทำอะไรนะ
อ๋อจะเอาไปทำยังไงคะ
เอาไป
เวลานวด
เวลาใส่เราก็เอาไป
ค่ะ
ขางไฟ
อ๋อขังไฟ
แล้วก็ ทำให้มันหอมหอมนะค้างให้
ก็คือเหมือนย่างไฟไหม
จะย่างไฟนั่นแหละ
ย่างแบบไหนอะคะให้สุกอะว่าไงคะ
ย่างให้สุกให้มันกรอบ
อ๋อค่ะ
ให้มันหอม
แล้วก็เอาไปนวดเหรอคะ
ใส่นวด
ใส่นวด
หุงนวด
ใส่ในห่อเป็นผ้าเหมือนนวดแผนไทยไหม แบบนั้นไหมคะ
ไม่ใส่ทั้งใบเลย
อ๋อนวดตัวเหรอคะ
นวดที่ นวดใส่มะพร้าวนะหุงใส่มะพร้าว
อ๋อค่ะค่ะ
แบบสมัยโบราณที่เขา
ค่ะ
หุงนวดทำอะไรแล้วก็ใส่ทั้งใบ
อืมค่ะนี่ก็เป็นต้นอะไรไหมคะเนี่ยปลูกไว้นะคะ
ต้นเขาเรียกต้นอะไรเนาะ
เป็นพวกสวยงามหรือว่าเป็นยาไหม
จะเป็น ไม่เป็นยามันเป็
อ๋อเป็นสวยงามนะ
นดอกไม้สวยงามแบบ
ค่ะแล้วก็มีพวกพริกปลูกไว้หลายอย่างเดี๋ยวก็พาไปชมสวนนิดนึงค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นี่ก็จะเป็นสวนของคุณต่วนนะคะทำพวก เศรษฐกิจพอเพียง
มีพริกมีมะนาว
เกษตรผสมผสานเนาะค่ะ
จ้ะ มีพริกมะนาว
มะนาวทำไมลูกเล็กคะปีเนี้ย
มันแรงว่า
อ๋อค่ะเป็นมะนาว
มันเป็นมะนาวพื้นบ้าน
มะนาวสมัยก่อนไหม
จ้ะ
มันมีอันนั้นไหมคะน้ำเยอะไหม
มีน้ำเยอะ
อ๋อค่ะปลูกไว้กี่ปีแล้วคะมะนาวเนี่ย
เปลือกบาง มะนาวนี้ได้
ค่ะ
นานแล้วต้นมันแก่แล้วนะ
อ๋อค่ะแล้วก็มีมะพร้าวนะ
จ้ะ มะพร้าวด้วย
ค่ะก็คือปลูกไว้ทุกอย่างนะ
จ้ะ
ค่ะเราจะเริ่มจากตรงนี้ไปเนาะ
จ้ะ
นี่ก็จะเป็น
มีผักหวาน มะพร้าว
ต้นมะพร้าว
จ้ะ
เป็นพริก
เดินเข้าไปเลย
เดินเข้าไปตรงไหนคะเอาพาชมหน่อยค่ะ
นี่ตรงนี้ ไปดู
มีทางเข้าไปนะคะ
มีทางอยู่
เห็นไหมคะว่า ของคุณตรวจเนี่ยสวนตรงนี้นะคะก็จะมีทางเข้าไปนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นอะไรคะนะ สะเดาเหรอคะ
อันนี้ต้นสะเดา
ใช่ไหม เห็นไหมคะว่าปลูกไว้อย่างนี้แล้วนี้จะรดน้ำยังไงคะ
อันนี้ผักหวาน
อันนี้เป็นผักอะไรนะคะ
อันนี้ผักหวาน
ผักหวาน
จ้ะ
ทำไมใบใหญ่อะคะไม่เคยเห็นนะ
มันเป็นพันธุ์ผักใบใหญ่ว่ามันเป็นพันธุ์แบบไหน
อ๋อเวลาทานยังไงคะอันเนี้ยเอายอดไหม
เวลามันสิ แตก
นะคะ
อันนี้ออกตอนนี้มัน
กินดิบหรือว่าเอาไปยังไงคะเนี่ย
เอาไปแกงผักแกงใส่
อ๋อต้นใหญ่
ปลาแห้งจ้ะ
ใบใหญ่เนาะสมัยก่อนค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จะมีพวกกล้วยด้วย
นู่น มีกล้วยนู่น
อันนี้ชำอะไรไว้ต้นไผ่ไหม
ทำ
พาไปดูหน่อยได้ไหมคะเดินได้ไหม
ได้เลยเดินไปเลยนี่
อ๋อค่ะนี่ก็จะปลูกไว้เป็นทางแบบนี้นะ
จ้ะ จ้ะ
ที่สวนของคุณตรวจนะคะ
มี หลายอย่างมีน้อยหนาด้วยนี่
ค่ะ
ผักหวาน
ค่ะ
เยอะเป็นแถวเป็นเลย
แล้วเวลาผลผลิตออกมานี่ไปจำหน่ายยังไงคะ
จำหน่ายตลาดจ้ะ
ตลาดขุนหาญนะ
ตลาดขุนหาญ
อ๋อค่ะ
จ้ะ
อันนี้เป็น
อันนี้ ต้นผักหวานอันนี้พี่เลี้ยงเพิ่นมะขามเทศ
อ๋อก็คือผักหวานนี่ต้องปลูกกับ ต้นไม้อย่างอื่นใช่ไหมถึงเกิดใช่ไหมคะอ๋อปลูกเดี่ยวไม่ได้
ค่ะ จ้ะ ปลูก ให้เพิ่นเป็นพี่เลี้ยง
อันนี้คือเก็บยอดอ่อนไปแกงเหรอคะ
จ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็คือตอนนี้
มันตอน ปี นี้ช่วงนี้มันไม่ค่อยออก
เป็นผักหวานแต่ว่าเป็นใบใหญ่ก็ไม่เคยเห็นนะอันนี้พันธุ์มาจากไหนคะผักหวานใบใหญ่เนี่ย
พันมาจากคนเจ็บเมล็ดมาจากป่าคนก็เอามาทำ
อืมค่ะอ๋อเป็นผักหวานป่าใช่ไหมอ๋อค่ะ
จ้ะ มันเป็นใบใหญ่ไหมเนาะยอดมัน
ค่ะเมื่อกี้เห็นแล้วค่ะยอดแบบนี้นะใช่ไหมคะ
จ้ะ ไม่ใช่ถ้าอันนี้
ยอดยังไงคะ
มันจะหนุ่มๆมันเล็กมันยอดมันจะ อันนี้แบบนี้มันแก่แล้ว
อ๋อแก่แล้วเหรอคะ
จ้ะ
เห็นไหมคะยอดอ่อน
ยอดหนุ่ม หน้านี้มันจะไม่
อ๋อเห็นแล้วค่ะเนาะนะ
มันจะไม่ยอด
ไม่ค่อยมียอดใช่ไหมคะ
มันจะออกหน้าแรง
ช่วงไหนคะช่วงหน้าหนาวไหม
ช่วง มีนาเมษาเนี่ยมันจะถอดยอด
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้มันไม่ถอด
แล้วก็มีเนี่ยค่ะ
ผัก
ต้นแคเนาะ
ต้นแคก็มี
ปลูกไว้ต้นแคก็ส่งตลาดด้วยใช่ไหม
จ้ะพอ
อ๋อค่ะ
ออกดอกก็ส่งตลาดพริกก็สับกับต้น
อืมค่ะ
ผักหวานไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวพาไปชมนะคะเดินไปเลยนะคะอันนี้คือ
ผักพวกอันนี้
เป็นอะไรคะปลูกอะไรไว้น้อยหนาอ๋อค่ะ
น้อยหนา ปลูกน้อยหนา นั่น ผักหวานต้น
ผักหวานค่ะ
เล็ก
ผักหวานนี้ขายพันธุ์ไหม เพาะพันธุ์ขายไหมผักหวานใบใหญ่
ๆไม่ได้เพาะพันธุ์ขายเพาะปลูกเอง
อ๋อปลูกเองเหรอคะ
จ้ามัน
มีเยอะอยู่เนาะ
เยอะอยู่
ค่ะเห็นไหมคะว่าตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ
ทางเดินป่าผักหวาน
อ๋อป่าผักหวานนะคะ
ผักหวาน อันเพิ่นชื่อมันจะแปลนอยู่คนนี้เอา
อ๋อค่ะ
ไก่มันมาเคลียร์มันเฮ็ดให้
เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเนาะเพราะว่าทางเดินไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่เดี๋ยวออกไปตรงนี้ได้ไหม
จ้ะ นี่ไปนี่ได้อยู่
ตรงไหนคะทางเดินอ๋อค่ะเดินเลยค่ะ
เดินได้อยู่เนาะ
จ้ะ
เดินมาเลย
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ นี่ต้นผักหวานนี้
เห็นไหมคะว่า พวกกิ่งไม้นะคะก็สามารถที่จะ
ใบมันร่วงมันจะทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรได้
นำมาใบร่วงนะทำเป็นปุ๋ยค่ะปุ๋ยหมัก
เพราะว่ามัน เป็นอะไรมันจะ
ค่ะ
เป็นพืช
นี่ก็จะมีปลูกพวกพริกไว้อันนี้ก็จะคือเป็นผักหวานรอบเลย
ใบมันจะเรียกเป็นปุ๋ย จ้ะ ผักหวาน
แต่ว่าเป็นผักหวานแบบป่าใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ
ต้นนี้ต้นใหญ่
เอาตอนนี้มดมาแล้วนะคะ
มาค่ะมดมาแล้ว
ค่ะ มดแดงมาแล้วนะคะ
มะม่วงก็มี นี่มะม่วง
มะม่วงค่ะ
จ้ะ
อันนี้คือเราให้ปุ๋ยยังไงคะ
ไหน
ให้ปุ๋ยพวกผักอย่างเงี้ยเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าเป็นปุ๋ยเคมีค่ะอ๋อค่ะ
ใส่ปุ๋ยคอกจ้ะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยนี่แหละพืชสดที่เราตัดอะไรเราก็มา
ปุ๋ยคอก อ๋อค่ะ ส่วนมากจะมีพวกผักหวานป่าแบบนี้นะ ที่ปลูกไว้เนี่ยค่ะ แล้วเวลาชำนี้ชำยังไงผักหวานเนี่ยตัดกิ่งมาชำหรือว่าตอนคะ
เราเอาต้น
เห็นไหมคะต้นผักหวาน
มาปลูกเลย
อ๋อตัดจากต้นมาแล้วมายังไง
ไม่เอาเมล็ดมาก้าแล้วก็เราเอามาลง
มีเมล็ดเหรอคะพวกเนี้ย
ตอนนี้ยังไม่มีนี่ต้น
อ๋อมีช่วงไหนคะเมล็ด
ช่วงมัน เม็ดมันจะมีหน้าแล้งหน้านี้มันไม่ค่อยมี
อ๋อหน้าแล้งใช่ไหมคะ
จ้ะ อันนี้จ้ะ
แล้วเห็นว่ามีปลูกพวกอะไรบ้างอีกคะที่ปลูกไว้
ปลูก
เสาวรสใช่ไหมคะ
สับปะรดจ้ะ
อ๋อนี่เป็นต้นแคที่
ต้นแคต้นสุออกดอกหมดแล้วจ้ะ
ออกดอกหมดแล้วเนาะค่ะ
ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวด้วย
อ๋อค่ะมีหญ้าเลี้ยงวัว
จ้ะ
ก็คือปลูกไว้เลี้ยงเองเนาะไม่ต้องไปซื้อหญ้าเขา
จ้ะ ไม่ต้องไปซื้อ
เพราะว่าหญ้าตอนนี้แพงมากเนาะ
ปลูกเอง จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมเสาวรสหน่อยนะคะ
สับปะรดปลูก จ้ะ มีกบมีปลา
ตรงไหนคะกบ
มีเด็ก
อ๋อในข้างหน้านี้เหรอคะ
จ้ะ
อ๋อค่ะ
มีทุกอย่างปลูก
ค่ะ
มีสับปะรดอยู่ทางนี้
ค่ะ
โอ้มีหญ้า
เห็นไหมคะว่าเจ้าของสวนมีความสุขมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือว่างๆเนาะเย็นๆก็จะมาพวก
จ้ะ
ดูสวนใช่ไหมคะแล้วก็รดน้ำเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
สับปะรดนี่ผลดกมากเลย
อ๋อเสาวรสนี่เป็นพันธุ์อะไรทำไมมีผลเยอะมากเลยนะคะ
อันนั้นพันอะไรไม่รู้
เห็นไหมคะว่าเสาวรสที่ บ้านโนนสีทองเนี่ยค่ะ ผลดกมากแล้วตอนนี้คุณต่วนขายกิโลเท่าไหร่คะเสาวรสเนี่ย
จ้ะ สับปะรดขายกิโล 20 บาทจ้ะ
ที่ปลูกไว้ ต้องขายถูกนะ
ถูกจ้ะ
ค่ะส่งตลาดขุนหาญเหมือนกัน
จ้ะ
แล้วต้นตรงนี้เป็นยังไงคะต้นเดียวเหรอคะที่ขึ้นไป
ไปขาย ต้นเดียวค่ะ เป็นต้นเดียวขึ้นอย่างนี้
ค่ะ เสาวรสนี่คือปลูกไว้ประมาณนานแค่ไหนคะถึงให้ผลผลิตนะคะ
ปลูกช่วง นี่นะ
ช่วงไหนคะเดี๋ยวพาไปดูข้างในเนี่ยค่ะ
ช่วงเดือน ลง ช่วงเมษานี่แหละ
เมษาพฤษภาประมาณครึ่งปีเหรอคะถึงให้ผลผลิต ได้ไหมหรือว่าทั้งปี
อันนี้เขากล้ามาแล้วเขากล้ามาแล้วนี่ปลูก4 เดือนก็เป็น
ค่ะ อ๋อไปซื้อต้นกล้ามา
ลูกแล้ว จ้ะ
ไม่ได้เพาะเองเนาะ ค่ะ
บางทีก็เพาะเอง
เห็นไหมคะว่าผล เสาวรสเยอะมากเลยนะคะ
จ้ะ คุณดูปลานี่
ค่ะก็จะเลี้ยงอะไรไว้บ้างคะ
กบ เลี้ยงกบไหนกบ
ไหนกบอยู่ตรงนี้เหรอคะบ่อกบเหรอคะ
นู่นจ้ะนู่นมัน
อันนี้จับไปหมดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ยังอยู่จ้ะ
บ่อเนี้ย อ๋อกิโลเท่าไหร่คะกบตอนเนี้ย
นู่น กบขายตอนนั้นโลละ100ค่ะ
อ๋อนี่เป็นบ่อกบของคุณตรวจนะคะกิโลละ100นะคะกบเลี้ยงยากไหม
จ้ะ ตอน ย่า
อ๋อค่ะแล้วมีบ่อปลาด้วยใช่ไหมคะ
มีบ่อปลาเลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาอะไรไหมคะ เลี้ยงปลาดุกไว้
จ้ะ
กิโลเท่าไหร่คะปลาดุกตอนนี้
ปลาดุก ตอนนั้น60 บาท
ตอนนี้มีอยู่ไหมคะเห็นเงียบเชียบ
มีอยู่
ค่ะ
แต่ไม่เยอะ
จับยังไงคะจับไปขายตอนเช้าหรือว่ายังไงคะ
จับเวลา จับ ขายตอนเช้าเวลาจะเอาแล้วก็สูบน้ำออกหมด
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็
แล้วเปลี่ยนน้ำยังไงคะ
เปลี่ยนน้ำก็ใช้เครื่องดูดออก
อ๋อค่ะ
ให้มันแล้วก็ จับ
จ้ะเดี๋ยวพาไปชมข้างหน้าหน่อยได้ไหมคะวนไปทางโน้นได้ไหม
ได้ ได้เลย
เห็นว่ามีพวกอะไรอีกคะเนี่ยมันใช่ไหมคะเนี่ย
มัน
เป็นมันสมัยก่อนไหม
เทศ จ้ะเป็นมันสมัยก่อน
อ๋อค่ะนี่ก็เป็น
ที่อันนี้ยังไม่ได้ปลูก
ต้นมันนะคะสมัยก่อน
จ้ะต้นมันอันนี้ต้นหญ้าเราชอบปลูกมัน
ก็คนสมัยก่อนนี่ก็จะชอบทานพวก มันนะของโบราณค่ะ
มัน มีหญ้าจัดไว้ให้วัวปลูกไว้ให้วัว
ค่ะแล้วก็จะมีหญ้านะคะเลี้ยงวัวด้วย ค่ะ
มีผักมีต้นอันนี้ด้วยมีต้นสะเดา
ต้นไหนคะสะเดาแล้วก็มะยมเนาะ
จ้ะสะเดา
จะถามว่าตั้งแต่ทำ เศรษฐกิจพอเพียงมานี่ค่ะคุณต่วนมีความสุขด้านไหนบ้างคะ
มีความสุขด้านไหนไม่ได้ซื้อ
ค่ะ ไม่ได้ซื้อ
กินเท่าไหร่
ค่ะก็คือ
มีผักในสวนก็เก็บ
จำหน่าย
ทำอาหารจ้ะ
เนาะ ค่ะ
แบบอยากได้กินปลาก็เอาในบ่ออยากกินกบก็
อ๋อค่ะนี่ก็ปลูกกระถางไว้เนาะ
จ้ะ
ผักนี่คือส่งตลาดไหมแค่เนี้ย
ตอน
เอาไว้ทานใช่ไหมคะ
ถ้าเยอะก็จะไว้รับประทาน
อ๋อผักบุ้งก็ใส่กระถางได้
ผักบุ้งกระถางได้
แล้วก็มีอะไรอีกคะผักคะน้าใช่ไหมคะตรงเนี้ย
ผักคะน้า จ้ะ ผัก
อันนี้ผักอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะเลย
อะไรผัก ขะแยะขะแยะลาวขะแยะไทย
อ๋อค่ะ
เดินไปทางนี้ลูก
ค่ะนี่ก็เป็น
มีพริกด้วย
ค่ะ
มีพริก
พริกเนาะ
จ้ะ
นี่ก็เป็นป้ายของ ทาง
พัฒนาหมู่บ้าน
หมู่บ้านโนนสีทองนะคะวิสัยทัศน์
พัฒนาชุมชนจ้ะ
เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ชีววิถีอย่างยั่งยืนนะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่นะ ประจำตำบลสิกศน.อำเภอขุนหาญค่ะเห็นไหมคะว่าที่นี่ ก็จะปลูกผักทุกอย่างนะคะใส่กระถางบ้างแล้วก็ลงดินบ้างเนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นพริก
จ้ะพริกขี้หนู
ขี้หนูหายากแล้วนะ
จ้ะ
มีเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้บ้างไหมพริกขี้หนู
ก็เพาะไว้อยู่
อ๋อเพาะไว้อยู่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าโน้นนะคะเห็นไหมคะว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยค่ะก็คือ ได้มีของรับประทานผักปลากบนะทั้งปีแล้วก็สามารถที่จะ
จ้ะ
จำหน่ายได้ทั้งปีนี่ก็เป็นอะไรคะกระชายไหม
ผั กแป้น
ผักอะไรนะคะ
ผักแป้น
อ๋อผักแป้น
จ้ะ กระถางอันนี้ตัดใหม่ๆเลยยังไม่สวย
อ๋อตัดอันนี้ขายยังไงคะตัด
ขายกำละ5 บาท
อ๋อ5 บาทใช่ไหมคะ
จ้ะ
นี่ก็จะเป็นพวกอะไรคะข้างหน้าโน้นนะคะ
พอถึงเวลา เป็นสวนมะลิ <laughs>
ไหนคะขอไปดูหน่อยเพราะว่าตอนนี้มะลิหายากแล้ว
จ้ะ
ไม่ค่อยมีใครปลูกมะลิเนาะ
เป็น จ้ะ
ค่ะ
มะลิใหญ่
มะลิใหญ่เป็นแบบไหนพันธุ์โบราณไหม
พันธุ์ไม่ใช่โบราณ
เอามาจากไหนคะ
เอามาจาก หนุ่มใหญ่อยู่นี่
ค่ะ
มันจะดอกใหญ่อันนี้มัน
ดอกอันนี้ออกดอกแล้วใช่ไหมแบบนี้ไหม
อันช่วงนี้ยังไม่ออกดอกแต่มันจะ
อ๋อค่ะ
ออกแบบที่ละดอกสองดอกไปเรื่อยๆแต่ช่วงเมษา
อ๋อค่ะประมาณช่วงไหนขายได้คะ เมษา
จ้ะ ช่วงสงกรานต์
ขายยังไงคะช่วงเมษา
เมษาก็จะ นับดอกขายเลย
อ๋อนับดอกขายใช่ไหมคะ
กำ จ้ะ 15 ดอกอย่างนี้
ค่ะอ๋อ15 ดอกค่ะ
15 ดอก5 ดอก
ค่ะอ๋อ15 ดอก5 บาท
จ้ะ ทางนี้ก็
ค่ะแล้วใส่ปุ๋ยอะไรคะมะลิเนี่ยค่ะ
ปุ๋ยคอกค่ะ
อ๋อใส่ปุ๋ยคอก
จ้ะใส่เยอะ
ปลูกไว้เยอะเนาะ เห็นไหมคะว่าแถวด้านโน้นก็คือมีต้นมะลิหมดเลย
จ้ะ
ขายกำละ10 บาท
จ้ะ
ช่วง
ช่วงมีนาเมษา
สงกรานต์ ออกช่วงนั้นเนาะได้ประมาณ3
ช่วงนี้ จ้ะ
เดือนได้ไหม ต้นมะลิที่ปลูกออกดอกเนี่ยค่ะ
ออก โอ้ยปลูกนานแล้วมันยิ่งแก่ยิ่งออกดอกเยอะ
อันนี้ถึง10 ปีไหมคะมะลิเนี่ย
ถึงแล้วจ้ะ
อ๋อแต่ว่าตัดเอาไปชำได้ไหม
ตัด ทำ
ไม่ต้องตอนใช่ไหมมะลิเนี่ยตัดไปชำได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ ทำได้ทำแล้วปลูก
อืมค่ะ
ทีนี้อันนี้มันหลายปีมามันก็จะ ต้นใหญ่ทีนี้มันจะ แตกออกขายปีหนึ่งก็ได้หลายพันอยู่
ค่ะ อืมได้หลายพันเนาะปีหนึ่งปีละครั้งเนาะ
จ้าจ้า จ้าปีละครั้ง
ค่ะก็คือเป็นความสุขนะคะของคุณต่วนนะคะ
ความสุข จ้า
ในการทำ เกษตรผสมผสานแล้วก็
เสร็จ ของผสาน
เป็นทฤษฎีใหม่ของ
จ้านี่ต้น
ในหลวงนะค่ะ
จ้าอันนี้ต้นผักโอ้เขาเรียกต้น
ต้นอะไรคะเนี่ย
มะนาวโอ้ไม่ใช่มะนาวนะนี่ ต้นอันนั้น
ต้นอะไรคะ เป็นผลคล้ายมะนาวอ่ะเป็นอะไรคะ
อันเพิ่นเอิ้นอันนั้น มะนาวซา
อ๋อเป็นมะนาวเหรอคะเปรี้ยวไหมคะ
มันเป็นเปรี้ยว
เป็นเหมือนส้มนะ
จ้าแต่ไม่ใช่
แต่ว่าทำไมผลดกมากเลยฝั่งโน้นนะคะ
จ้าผลดก
ค่ะ
สมซาเพิ่นเอิ้นสมซาจ้ะ
อ๋อค่ะตรงนี้เนาะส้มซา
จ้ะ จ้ะเขาเรียกส้มซา
เอากินอะไรกินน้ำหรือว่ากินผลนะคะ
กิ นได้
เห็นไหมเยอะมากเลยนะคะ
ทั้งผลโอ้ทั้งน้ำทั้งผิวเขาจะเอาไปทำ
อ๋อค่ะมันจะออกยังไงคะ
ผิวมันจะ
รสเป็นยังไงคะรสเปรี้ยวไหม
รสเปรี้ยวๆหวานๆ
อ๋อค่ะ
อันนั้นก็ป่ามะลิแต่นู่นถึงนู่น
ค่ะ อ๋อค่ะ
เวลามันออกดอกมันจะขาวสะพรั่ง
ค่ะวันนี้วันก็ขอบคุณนะคะคุณต่วนมากนะคะที่ได้ให้ความรู้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะของ ในหลวงนะคะรัชกาลที่9นะคะ ที่ทำให้ประชาชนนะคะ ทั้งประเทศแล้วก็หมู่บ้าน หลายที่นะคะ รวมถึงหมู่บ้าน โนนสีทองนะคะ ได้มีพืชผักนะคะสวนครัวไว้รับประทานนะคะ วันนี้วันก็ขอบคุณมากนะคะไว้โอกาสหน้านะคะ
เอาอะไรกี่ดอก
วันจะได้พาท่านนะคะ ไปชมสาระดีๆนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ